สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีขับเคลื่อนโครงการพัฒนาตามผังภูมิสังคม เพื่อการบริหารจัดการน้ำหมู่บ้านชุมชนแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน Geo Social Map จังหวัดลพบุรี กิจกรรมปรับปรุงพัฒนาคลองสาธารณะและแหล่งน้ำ เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้งซ้ำซาก ณ สถานีสูบน้ำตำบลป่าตาล อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เมื่อวันพุธที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง ได้มอบหมายให้นายชาญวิทย์ สิริสุนทรานนท์ รักษาราชการแทนในตำแหน่งสถาปนิกใหญ่ กรมโยธาธิการและผังเมือง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาตามผังภูมิสังคม เพื่อการบริหารจัดการน้ำหมู่บ้านชุมชน แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน Geo Social Map จังหวัดลพบุรี กิจกรรมปรับปรุงพัฒนาคลองสาธารณะและแหล่งน้ำเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้งซ้ำซากในเขตตัวเมืองลพบุรี และก่อนพิธีเปิดโครงการนายสมมาตร มั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล
ค่ะขอเชิญ
จัดให้มีการแสดงพื้นบ้านตามวิถีประเพณีท้องถิ่นของ
นางรำของเรานะคะเพื่อการปฏิรูปประเทศ
ศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล
ปลัดกระทรวงมหาดไทย
และตลาดพื้นบ้านชาวลาวเวียง พร้อมกับจำหน่ายสินค้าเป็นผ้าย้อมแปลงจากธรรมชาติของกลุ่มอีกด้วยนะครับ
ของ ชาวชุมชนเรา ค่ะโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลค่ะ อากาศก็เป็นใจฝนไม่ตกแดดร่มลมตกนะคะ ลมเย็นสบาย
โดยมีนายสมมาตรมั่งคั่งนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล
เรียนนายชาญวิทย์สิริสุ
เป็นผู้กล่าวต้อนรับประธานในพิธี
ธรานนท์รักษาการในตำแหน่ง
และรายงานสถานการณ์น้ำของตำบลป่าตาลให้กับประธานในพิธีได้รับทราบ
สถาปนิกใหญ่ ในนามเทศบาลตำบลป่าตาล รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านในโอกาสมาเป็นประธาน โครงการพัฒนาตามผังภูมิสังคมเพื่อการบริหารจัดการน้ำหมู่บ้านชุมชนแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน GEO Social Map จังหวัดลพบุรี กิจกรรมปรับปรุงพัฒนาคลองสาธารณะ และแหล่งน้ำเพื่อป้องกันปัญหา น้ำท่วมน้ำแล้งซ้ำซาก บริเวณสถานีสูบน้ำป่าตาลตำบลป่าตาลอำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ในวันนี้อาศัยความร่วมมือของ เครือข่ายภาคประชาชน ภาคเอกชนและภาคข้าราชการ เพื่อให้เกิดการบูรณาการ และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อเป็นการนำแผนไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้เกิดการพัฒนา และ แก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งให้กับพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม
ต่อจากนั้นนางชนิตา
กราบเรียนท่าน
แสงภพ โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ
ชาญวิทย์ สิริสุนทรานนท์ ทำแผนงานทั้งหมด 51 โครงการ
ตามที่จังหวัดลพบุรีได้ดำเนินการจัดการทำ
นะคะ ดำเนินการไปแล้ว 7 โครงการ
ผังภูมิสังคมเพื่อการบริหารจัดการน้ำหมู่บ้านชุมชน
นะคะ จังหวัดลพบุรีพิจารณาแล้วว่าโครงการนี้นะคะโครงการที่เป็นข้อเสนอแนะในพื้นที่
แบบบูรณาการอย่างยั่งยืนตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเน้นย้ำให้มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้เกิดการพัฒนาและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งให้กับพื้นที่
ตำบลโกโกและตำบลป่าตาลที่เราจะทำในวันนี้ทุกภาคส่วน แล้วก็เพื่อการนำแผนทั้งหมดในของอำเภอเมืองทั้ง 51 แห่งนี้
รวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกมิติอย่างเป็นรูปธรรม
เพื่อให้เกิดการพัฒนานะคะและแก้ไขปัญหา
โดยมอบหมายให้สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีเป็นหน่วยงานหลักในการ
ในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ
บูรณาการ
ขอเรียนเชิญท่านรักษาการสถาปนิกใหญ่ ได้กล่าวเปิดโครงการ พัฒนาตามผังภูมิสังคมเพื่อการจัดการบริหารจัดการน้ำหมู่บ้านชุมชน แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน Geo Social Map จังหวัดลพบุรี ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านนายอำเภอ เมืองลพบุรีนะครับ ท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรี ท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ หัวหน้าส่วนสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีนะครับผู้อำนวยการ สำนักงานชลประทานที่ 10 ท่านนายกเทศมนตรีตำบลโกโก ท่านนายกเทศมนตรี ตำบลป่าตาล หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับข่าวรายงานของ ท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับถึงความ เป็นมาและความสำคัญของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่งก็เป็นข้อเสนอแนะของทาง พื้นที่นะครับหนึ่งในภาพรวมของการ บริหารจัดการ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งนะครับของจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็น โครงการ พัฒนาตามผังภูมิสังคม เพื่อการบริหารจัดการน้ำบูรณาการอย่างยั่งยืน หรือที่เราเรียกว่า Geo Social Map นะครับของจังหวัดลพบุรี ป่าตาลอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี และขอเชิญทุกท่านนะครับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ได้เกิด ผลสำเร็จนะครับตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ทุกประการขอบพระคุณครับ
ประธานในพิธีรับชม VTR การบรรยายสรุปการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรี และในพื้นที่ตำบลป่าตาล ตำบลโกโก อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี โดยนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลขอให้ทางกรมเร่งรัดและผลักดันโครงการ ลำรางระบายน้ำระยะทาง 780 เมตร จากประตูน้ำขุนนวลตำบลโกโกถึงสถานีสูบน้ำตำบลป่าตาล เพื่อเป็นการแก้ไขเรื่องน้ำอย่างยั่งยืนต่อไป และในเวลา 10 นาฬิกาประธานในพิธีพร้อมด้วยนายอำเภอเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมทำพิธีเปิดโครงการ โดยประธานในพิธีให้สัญญาณเพื่อเปิดโครงการกิจกรรม พัฒนาตามผังภูมิสังคม โดยปล่อยขบวนแบ็คโฮเพื่อปรับปรุงพัฒนาคลองสาธารณะ จากนั้นประธานในพิธีหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอเมืองลพบุรี นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ในโครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บริเวณริมคลองเลียบคลองชลประทานชัยนาทป่าสัก เป็นอันเสร็จพิธี
ลพบุรีเมืองนี้มักมีตำนานคนเก่าเราขานรุ่งเรืองมานับพันปี ก่อนยุคสุโขทัยสมัยทวารวดี หลักฐานยังมีปรางแขกและศาลพระกา
นำเสนอข่าวโดย งานข่าวประชาสัมพันธ์สำนักปลัดเทศบาลตำบลป่าตาล สนธยาศรีดีถ่ายภาพตัดต่อรายงาน สวัสดีครับ